คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรับชมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนชีวิต เป็นการพยากรณ์ภาพรวมของดวงชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะ ท่านท้าวมหาพรหมนั้นจะลิขิตดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักของคนโสดและคนที่มีคู่ แล้วก็เรื่องสุขภาพหรือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ต้องระมัดระวังจะเป็นเรื่องอะไร ไพ่ใบแรกเลยนะคะที่ขึ้นมาเป็นไพ่ของพระพรหมฤาษีนั่นเองนะคะ ไพ่ใบถัดมาเลยเป็นไพ่ของรจนากับสังทอง ไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของท้าวทัตตรสนะคะ จากไพ่ใบแรกเลยนะ ชาวลัคนาราศีพิจิก เตรียมตัวเลยว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของท่านท้าวมหาพรหมเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาแบบนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะได้รับโอกาสที่ดีจากท่านท้าวมหาพรหมเพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนนี้อาจารย์อยากจะให้ชาวลัคนาราศีพิจิกหาโอกาสไปไหว้ขอพรท่านท้าวมหาพรหมดูนะคะ โดยเฉพาะท่านอยากจะขอเกี่ยวกับเรื่องอะไรตั้งจิตอธิษฐานดีๆแล้วจะได้ในสิ่งที่ท่านต้องการ แต่ว่าในเดือนนี้สภาวะจิตใจของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นอาจจะมีความขัดแย้งกันหรือว่ามีความเห็นเป็นสองแบบนะคะ ความเห็นตีกันเอง เพราะฉะนั้นนะคะในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องควบคุมในเรื่องของความคิดนิดหนึ่ง เพราะว่าท่านเองอาจจะคิดนั่นคิดนี่คิดเยอะนะคะ หรือว่าความคิดไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นนะคะในจุดนี้ควรจะหาโอกาสปรึกษานะคะเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่ท่านไว้ใจให้เขาช่วยนะคะ ในเรื่องของการที่ตัดสินใจของท่านดูนะคะ ก็จะทำให้ท่านเนี่ยมีการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะแม่นยำมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นจะได้รับโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือด้วยนะ ในช่วงเดือนนี้อาจารย์เชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้ามามีบทบาทกับท่าน เข้ามาผลักดัน เข้ามาช่วยเหลือท่าน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ผลงานของท่านต้องดีด้วย หรือว่าการวางตัวที่ผ่านมาของท่านก็ต้องดีเช่นเดียวกัน ผู้ใหญ่จะผลักดันท่านอย่างเต็มที่ และที่สำคัญคือในเดือนนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจจะมีโอกาสได้ไปศึกษาหาความรู้นะคะ ได้ไปเรียนต่อ ได้ไปเพิ่มเติมประสบการณ์ของท่านในระดับที่สูงขึ้น อาจจะมีการไปสัมมนานะคะ ไปเข้าคอร์ส ไปเรียน อะไรพวกนี้ก็ถือว่าดี หรือว่าท่านใดอยู่ในช่วงของการเรียนการศึกษานะคะ ในช่วงเดือนนี้ท่านเองอาจจะมีความสับสนกังวลใจหรือว่ามีความไม่เข้าใจ บางอย่างเกิดขึ้น ก็ขอให้ท่านรีบติดต่อหรือว่ารีบไปพบคำแนะนำไปขอคำแนะนำกับผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ดู ท่านจะได้รับคำแนะนำที่ดีกลับมาอย่างแน่นอน และในเดือนนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านพยายามนะคะสะสมบุญให้ได้มากๆเลยว่า เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาประกบสองใบเป็นไพ่ของพระพรหมฤาษีประกบกับท่านท้าวทัตตรสเนี่ยทำให้ผลบุญที่ท่านสร้างในเดือนนี้ท่านจะมีเกณฑ์ได้รับผลบุญนั้น หรือคำอธิษฐานที่ท่านขอไว้ก็จะได้รับสำเร็จเกิดขึ้นในเดือนนี้แบบฉับพลันทันด่วนด้วย ในเรื่องของการเงินนะคะไพ่ที่ขึ้นมาเลยเป็นไพ่ของพระแม่ธรณีนะ ตามมาด้วยไพ่ของเทพพระศุกร์และตามมาด้วยไพ่ของพระแม่ปารวตีเกิดขึ้นทำให้ในเรื่องของการเงินการทองนั้นอาจารย์ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก เพราะชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นบางท่านอาจจะคิดถึงเรื่องของการสร้างบ้านนะคะ สร้างฐานะ หรือว่าอยากจะมีบ้าน มีหลักทรัพย์เป็นของตัวเองในช่วงเดือนนี้ก็จะมีโอกาสได้ไขว่คว้า สิ่งที่ท่านได้คิดได้ทำได้อย่างสำเร็จทีเดียวเลยนะ หรือบางท่านก็อยู่ในช่วงของการติดต่อหรือทำธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้น หรือท่านจะได้เงินนะคะ มีรายได้มาจากพวกอสังหาริมทรัพย์กิจการ คอนโด บ้าน ที่ดิน โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นนายหน้าเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองนั้นจะดีมากเลยนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งคือในช่วงนี้ท่านเองจะมีเกณฑ์นะคะ ได้รับเงินที่ท่านรอคอยอยู่จะได้อย่างสำเร็จอย่างแน่นอน ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองนั้นค่อนข้างที่จะดีทีเดียวเลย ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสมีโชคมีลาภเกิดขึ้น หรือว่าได้อะไรมาง่ายๆในเดือนนี้ถือว่ารายได้ของท่านค่อนข้างดี แต่ท่านอาจจะใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ไปกับเรื่องของความสุขนะคะ ความบันเทิง หรือว่าใช้จ่ายตามใจตัวเองมากจนเกินไป แต่ว่าท่านเองก็จะสามารถที่จะหาเงินกลับมาได้เรียกว่ามีโชคในเรื่องของการหารายได้ ถึงแม้ว่าการเงินการทองของท่านจะดีนะคะแต่ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีคือต้องทำนะคะ ต้องออกแรงต้องทำ ต้องเหนื่อยต้องลุยถึงจะได้มา แต่มันได้คุ้มค่าเหนื่อยของท่านแน่นอนนะ เรียกว่าการเงินการทองมั่นคง ราบรื่น แต่ว่าท่านเองก็ต้องวางแผนเรื่องการใช้จ่ายอย่าตามใจตัวเองมากเกินไปเดี๋ยวจะไม่มีเงินเหลือเก็บเกิดขึ้นและที่สำคัญคือไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยการเงินการทองเห็นไหมคะว่าขึ้นเป็นไพ่ของพระแม่ปารวตียังไงก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินติดขัดในเรื่องของการเงินก็ลองไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ดูนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่ก็จะได้รับการช่วยเหลือกลับมานะคะเป็นอย่างดีเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั้นนะคะท่านเองอาจจะมีค่าใช้จ่ายนอกจากค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของตัวท่านเองแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในกรณีที่ท่านเป็นเจ้าของกิจการนะคะหรือมีลูกมีบริวารนะคะท่านเองอาจจะมีเกณฑ์ใช้จ่ายไปเกี่ยวกับพวกบริวารลูกของท่านบุตรของท่านหรือคนรอบข้างที่ท่านต้องคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเขาก็เป็นได้นะอาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงจุดนี้เกิดขึ้นแต่เป็นค่าใช้จ่ายที่ท่านเองเนี่ยก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรท่านสามารถที่จะให้ด้วยความเต็มใจนั่นเองเรียกว่าการเงินการทองจะโดดเด่นเกือบทุกสายอาชีพโดยเฉพาะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการใช้สื่อโซเชียลการค้าการขายนะคะพวกนี้จะดีเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงขายของสวยงามเกี่ยวกับร้านอาหารนะคะเกี่ยวกับเรื่องของที่พักอาศัยคอนโดหรือว่ารีสอร์ทก็ได้นะคะหรือเกี่ยวข้องกับพวก ความงามเช่นสถาบันเสริมความงามสถานศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของความงามนะคะการขายเกี่ยวกับเรื่องของความงามพวกนี้นะก็จะทำให้ท่านขายดิบขายดีในช่วงเดือนนี้แต่ที่สำคัญคืออย่าลืมนะคะใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องรายได้นั้นอาจารย์เน้นในเรื่องสื่อโซเชียลในเดือนนี้ถือว่าดีมากเลยนะคะหรือว่าใครทำอาชีพเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อมาขายไปนำเข้าส่งออกพวกนี้ก็พอที่จะทำได้นะคะมีเกณฑ์ได้รับผลตอบแทนหรือว่าผลกำไรแต่ว่าอาจารย์ต้องบอกนิดนึงนะว่าในเดือนนี้นะคะชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นยังไม่เหมาะกับเรื่องของการลงทุนก้อนใหญ่นะมีอะไรทำไปก่อนก็จะรอดและปลอดภัยในเรื่องของการงานเลยนะคะไพ่ที่ขึ้นมาใบแรกเป็นไพ่ของพระเกศมงคลไพ่ใบถัดมาเลยนะเป็นไพ่ของพระศิวะและไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่ของพ่อท้าวเวสสุวรรณแน่นอนว่าในเรื่องของการงานนะคะในเดือนนี้อาจารย์เชื่อว่างานของท่านจะมีความมั่นคงมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเรียกว่าใครจะสมัครงานนะคะหรือว่ากำลังมองหางานดีๆนะคะท่านเองจะมีเกณฑ์ได้รับงานอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันมีการได้รับการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะในเดือนนี้ผลงานของท่านจะเป็นที่ประจักษ์กับผู้หลักผู้ใหญ่แต่ว่าอาจารย์เตือนนิดนึงนะคะว่าในเดือนนี้นะคะใครที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยท่านควรที่จะวางตัวให้ดีนิดนึงนะเพราะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาเจ้ากี้เจ้าการหรือเข้ามา มีบทบาทกับชีวิตการงานของท่านจนท่านเองอาจจะรู้สึกอึดอัดบ้างในบางครั้ง แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ สิ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกคือ ถ้าท่านทำงานร่วมกับใคร หรือมีการทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นหมู่คณะนะคะ ท่านเองต้องระวังในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นนะ ในเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ขัดแย้งกันเกี่ยวกับเรื่องของความคิดเห็นหรือว่าอาจจะเจอคนรอบข้างในวงสายงานของท่านเนี่ยเข้ามากดดันท่านเกี่ยวกับเรื่องของการงาน หรือว่าบางท่านเนี่ยก็จะต้องรับผิดชอบงานแทนคนอื่น ที่ไม่ใช่หน้าที่ของท่านเกิดขึ้น ระวังทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานด้วย โดยเฉพาะนะคะในเดือนนี้งานที่ให้ผลดีกับชาวลัคนาราศีพิจิก ที่จะมีความก้าวหน้าและมั่นคงนั่นคืองานที่เกี่ยวข้องกับพวกนวัตกรรมไฮเทคโนโลยี งานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลออนไลน์ หรืองานเกี่ยวกับพวกต่างประเทศบริษัทต่างชาติ หรือแม้แต่การขายความเชื่อ เช่นพวกเครื่องรางของขลังสายมูเตลู อะไรพวกนี้ก็จะทำให้ท่านมีรายได้ที่ดีเข้ามาอีกเช่นเดียวกัน นอกจากนั้นแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานราชการนะคะ ใครที่กำลังรอในเรื่องของการทำตำแหน่งนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้รับการพิจารณาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ มีการได้ปรับตำแหน่งได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือแม้แต่ท่านเองอาจจะมีข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งงานของท่าน อาจจะได้รับผลตอบแทน เกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งงาน มีโบนัส มีค่าคอมมิชชั่น มีอะไรพิเศษเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั่นเอง ท่านใดนะคะที่จะเสริมดวงเกี่ยวกับเรื่องของการงาน เหมือนกับว่าตอนนี้เจอความวุ่นวายเข้ามาก็ได้นะ ท่านเองอาจจะมีการไปไหว้ขอพรนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ทำงาน เจ้าที่เจ้าทางเนี่ยจะให้คุณกับท่านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางในที่ทำงานของท่าน หรือใครที่กำลังรอเกี่ยวกับเรื่องของงานอยู่ ท่านเองอาจจะไปขอพรนะคะ กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านท่านก็ได้ หรือว่าไปไหว้ขอพรกับพ่อท้าวเวสสุวรรณนะคะ รัชกาลที่ห้านะคะ หรือแม้แต่ องค์พ่อศิวะก็ได้นะ เป็นองค์มหาเทพ ก็จะประทานเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่ดีเข้ามาให้กับท่านในช่วงเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอน สำหรับในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก คนโสดอาจารย์ต้องบอกเลยว่าคนโสดนะคะ จะมีเสน่ห์มากเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักเพราะว่าจะมีคนเข้ามาชอบท่านมากหน้าหลายตาเลยก็ค่อยๆดูกันไปและที่สำคัญคือต้องใช้ระยะเวลาในการศึกษาดูใจกันสักนิดนึงนะ ก็จะดีที่สุด ไม่งั้นท่านเองอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการถูกหวังผลประโยชน์เกิดขึ้นหรือว่าเขามาทำดีด้วยเพราะหวังอะไรจากท่านหรือเปล่า ตรงจุดนี้ก็ดูให้ดีหรือว่าดูโปรไฟล์หรือว่าดูเขาสักนิดนึงว่าเขาโสดจริงหรือไม่ เพราะว่ามีเกณฑ์นะคะ เกิดรักแทรกรักซ้อนกันเกิดขึ้นหรือว่ามีเกณฑ์รถไฟชนกันนะคะ ความรักที่เข้ามาเนี่ยบทจะเข้ามาก็เข้ามาทีเดียวซ้อนๆกันแบบนี้ท่านเองต้องค่อยๆตัดสินใจดูกันไปโดยเฉพาะคนที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้จะเป็นคนที่น่ารักนะ เป็นคนที่ friendly แต่ว่าก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะเปิดไม่หมด หรือมีบางเรื่องที่อาจจะบอกท่านไม่ได้ในช่วงแรกๆนะคะ แต่ก็เป็นคนที่การเงินการงานค่อนข้างดีนะคะ ถือว่าไปได้นะคะ ก็ค่อยศึกษาดูใจกันไป ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วเนี่ย อาจารย์ก็มองว่านะคะ ความรักก็ยังคงไปได้ค่อนข้างค่อนข้างดีเลยนะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังจะมีปากเสียงทะเลาะกัน ด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ด้วยการหึงหวงจ้องจับผิดนะคะ หรือเอาเรื่องเล็กๆมาเป็นประเด็น โดยเฉพาะเรื่องที่มันผ่านไปแล้วเนี่ย ก็เอามาลื้อฟื้นเป็นประเด็นกันนะคะ ทำให้เรื่องเล็กอาจจะบานปลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว สำหรับคนที่มีคู่ ก็อย่าหาเรื่องนะคะ ก็จะดีที่สุด ส่วนในเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือสิ่งที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ต้องระมัดระวังจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพอ หักโหมงานมากเกินไป หรือว่าอุบัติเหตุจากการทำงานสำหรับอาชีพที่สุ่มเสี่ยง หรือไม่ก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปวดขา ปวดเส้นเอ็น ปวดหลัง เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี และก็ไม่ควรที่จะหักโหมอะไรมากจนเกินไป และที่สำคัญคือชาวลัคนาราศีพิจิกบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการไปทำประกันนะคะ หรือว่าอาจจะมีการได้ไปโรงพยาบาลเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าจะมีการไปตรวจสุขภาพในเดือนนี้เกิดขึ้นก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ก็ควรที่จะดูแลสุขภาพตัวเองอย่างใกล้ชิดทีเดียว ไม่ควรชะล่าใจ ควรพักผ่อนให้เพียงพอเพียงเท่านี้ อาการต่างๆมันก็จะได้ไม่เกิดขึ้นรุนแรงนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่าน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ